ให้ตะเกียบ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง โอ้กล่องมันหลายตัวพวกอย่าเพิ่ง
นมมันหวาน
เอาเส้นยัง
เล็ก
เอาปิดในแม่ตัวก็ได้
ตก
อ่ะ
อ่า ใส่ขยะเลย ถ้วยจักบาทถ้วยละห้าสิบ
อะไรอ่ะ
มันเป็นนมพาไทยมณี
นม นี่นี่อ่ะนี่อ่ะนี่
และคอยโซน
ไข่ไข่มังกร
เอาเส้นอะไร
เอาเส้นเล็กน้ำตก เนื้อ
พี่ตามเอาเส้นอะไร
มันมีแต่เนื้อ
เป็นเล็กหมูน้ำตกไหมค่ะ
เนื้อสดเหรอพี่เนื้อเปื่อยไหม อ๋อเนื้อสดก็ได้
แต่แล้วลูกสั่ง
ครับเนื้อสด
ลูกสั่งอีก
เส้นเดี๋ยวนะ
ผ้าขี้ริ้ว ชามเท่าไหร่พี่
อันนี้ ห้าสิบอันนี้เส้นเล็ก
หมูน้ำตก
หมูน้ำตกหนึ่งอันนี้ก็เส้นเล็กหมู
อืม
อันนี้ก็ไม่ผัก ของพี่เอาเส้นเล็กเนื้อสดผ้าขี้ริ้ว
เอาเลนมาม่าเอาเลนมาม่ากินกินไป
อ่ะไม่มีเส้นมาม่าไม่มีไม่มีมีแต่เส้นเล็ก
นี่เส้นเล็กลูกเอาเส้นเล็กพอแล้ว
ครับ ไปสับปลาน้ำโค้กแก้วนึงไปเอาน้ำโค้กแก้วนึง
แม่อร่อยมาก
เส้นเล็กนะครับ
เอาตั้งแต่น้ำปลาไหม น้ำปลาสิบบาทน้ำโคกิน
ไปขอกระดาษทิชชู่เพื่อนมาอันขอผ่านน้ำเพื่อนมาเสร็จก่อน
กับ
บักออมอันนี้ขอกระดาษก็ได้ไหม กระดาษแผ่นหนึ่งสองแผ่นก็ได้ขอกระดาษทิชชู่หน่อย บักออมมันกินบ่รู้เรื่อง ก็บักออมไง อยากอวดไง เปียกมันนี่เหนียวมันนี่
เป็ด หมูสองนะ
หมูสองเนื้อสอง หมูสองเนื้อสองจ้ะ
ลูกสั่งอะไรล่ะ
หมู
เออเดี๋ยวเดี๋ยวลูกไปหาสั่ง
เอางานนี่ เวทีมันอยู่ทางไหนวะ
ข้างหลังเจ้า
เพื่อน <laughs> สีมัวเสื้อไปแล้วแม่นมันดังว่าแม่นคอยเด้
ตัวติ๊กไข่นะกันนะ ไม่มีน้ำเปล่ากันนะไม่ต้องกินน้ำโคกไป
มื้อนั้นหนึ่งดีไซน์เอากล้องไปสิบหกโต
เออ
ตากล้องมีอยู่แปด ขาดคนไทยอีกแปด
คือยังไงอ่ะ
ของสอนสุพรรณตากล้องกล้องเขา
ขาด แล้วขาดคนถ่ายอ่ะ
ทีมงานเขา
ฝากแม่นะส้มตำจะลิงแล้วนะ
คุณกางเกงคุณก็มี
เล็กเนื้อ
เล็กเนื้อ
ขอบคุณครับ
ทำไมอ่ะ
ย่าเห็ด
กินได้บ่คำหนึ่ง ขอพัก ม่วนไม่ลอยนะ
เล็กหมูครับ
เล็กหมู ปรุงเอา เอาบักลาวสอบผู้ข่าวอะ
เป็นไงครับ
เอา เอาเอาใส่เอา เอานี่นี่เอาตับให้พ่อเอาตับให้พ่อ อย่ากิน บนัวเลยนะ
งานเนี่ย ตายมืองานอยู่ยุ่งไหนวะ แซ่บๆพี่น้องเอ้ย ใกล้ๆปากผมเลยกล้อง
พ่อใส่พริกไหม ของพ่อใส่
จักเสียงหยังเป็นเสียงหยังโอ้ย บึ้มบั้มบึ้มบั้มอยู่ จักเสียงหนังเสียง เดี๋ยวกินเสร็จแล้วพ่อไปเต้นรำวงก่อน
มือก็ได้เนาะตอมนะจักสีแห้งอีก
ถ้ารู้ไปข้าง